มา ทุกคนเกมถนัดของแอดมินมาละ Cocktail Nights ครับทุกคน ตุ้ม เนี่ยเป็นเกมแบบเด็กนั่ง drink นะครับของค่าย PG Slot ครับทุกคน มาลองดูกันเลยครับไม่รอช้าเนาะ เหมือนเดิมครับทุกคน ถ้าอยู่กับแอดแล้วรู้ใจแอดแล้วนะไปกันเลยดีกว่า ครับไป หนูจ๋าหนูจ๋าเสิร์ฟป๋าหน่อย มา ติ้ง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 เสิร์ฟ หน่อยดูแลหน่อย เฮ้ยใส่ไป
ดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน
เอาเข้ามา300นะครับแค่คืนนี้ครับ นั่งโต๊ะนั่งดิ้งนั่งไปครับเด็ก N เด็ก NV N V N V พิเศษ Special NPS อะไรก็จัดมาเลยครับมา ป๋าพร้อมละไป เจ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  scatter ไป scat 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 โอ้โหเว้ย พาซื้อ feature เลยดีกว่าทุกคนไปเริ่มเอาเข้ามาด้วย300นะครับ ไปต่อครับ scatter 4ครับ ตึงตึงโอ้ตื้อหน้าดูครับเพลง แอดไม่กล้ากด sound effect อะไรลงไปเลย ปุ้ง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 อังปุ้งปุ้ง สนุกแล้ว ตึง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 เดี๋ยวถ้าไม่ได้นะแอดซื้อ feature 150เลย ถือว่าลงทุนมาเล่นเกมนี้ครับ เบาๆครับสบายๆครับ ปกติไปดื่มกินเสียวันนี้ครับทุกคนใช่ไหม แต่เริ่มจะแบบว่าโอ้โห
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
โอเค27 บาทครับ มาโอเคยัง35อยู่ครับเมกะครับเฮ้ย นั่นมันหนุ่มนมนี่หนุ่มนมตึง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 บูฮาวายครับสั่งมาครับกินเบาๆครับ ดื่มเบาๆอย่าให้เขา ทำอะไรเราได้ครับมาแอดสบายแล้ว มา เฮ้ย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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
Nope.
ไปต่อครับรู้อยู่แล้วมันต้องได้ครับสำหรับเกมนี้ ไปครับ ขาดทุนไปบ้างหรืออะไรไปบ้างก็ได้อยู่กับน้องเขาครับ คิดอะไรมากไปต่อครับ ชิบหายแล้วมั้งล่ะ <laughs>
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
โอเคครับลงทุนไป75 บาท แอดไม่ยอมนะครับมา ครับไปแล้วก็ซื้อฟีเจอร์อีกครับ150ตอนนี้ไปต่อครับ จังหวะได้มันก็ได้ครับจังหวะเสียไม่เป็นไรครับแอดบอกเลย scatter 4เข้าไปดิ มันต้อง4อยู่แล้วไม่งั้นไม่ติดโอเค ไปตึ้งโอ้ย เห็นแล้วแบบ ชอบเลยอ่ะ มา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  เอาดีใจหน่อย ดูครับ150เป็นไง จริงนะแอดไม่อยากหยุดเลยอ่ะพออยู่ในผับตืดๆแบบเนี้ย มีน้องนั่งข้างๆนะครับทุกคนวายมาแล้วครับวายมาครับวายมาต่อครับ คูณ4ไป40ครับซื้อแอดซื้อไปเท่าไหร่เนี่ย150ใช่ไหม โอเคไปต่อได้ไหม โอเคก้อนโตได้เท่านี้ครับ โอเคยังต้องตามอีก100นึงครับไปทุกคน ค่อยๆปั้น channel ครับตอนนี้ไม่ค่อยๆปั้นแล้วแหละไปต่อแล้ว
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
กำลังตืดเลย ต้องมาแล้วแหละไม่มาอยู่ตรงเดิมเลยครับไปหยุดไม่ได้แล้ว
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น
อีก 11 บาท เอา อย่างวะ ไม่เป็นไร ไปค่อยๆครับ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
เรียบร้อย ใช่เรื่องใหญ่ครับมาแล้วโอ้โหสาวมอมนะมอมนะแอดเมาเนี่ย เฮ้ย โอเคครับสำหรับเกมนี้ทุกคน ซื้อกันพอแล้วถือว่าเข้าผับด้วยเงิน120 บาทครับ เอ้าเฮ้ยน้อยมา อ๋อพักก่อนครับอย่างนี้ต้องพักก่อน เดี๋ยวเรากลับมาเล่นเกมนี้กันใหม่ครับสำหรับ EP หน้าครับไฟฟันฟัน Channel สวัสดีทุกคนครับไปกันเลยเกมต่อไป ตึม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 